ว่าตัว นี่แหละครับให้ครับ ตัวเล็กๆนี่แหละหรือว่าตัวอะไรนี่ เอาแถบแนมบ่เห็นแหละครับผมแต่ว่าก็นี่แหละครับ แตกยอดหญ้าเยอะๆเลยนี่เป๋า มันมักแห้งเนาะเฟืองกับ ปุ๋ยผสมขี้ไก่นี่เนาะ เฟืองขี้ไก่นี่เนาะ เฟืองแห้งป๊าด นี่แหละครับ กำลังจะใช้ เซฟวินแปดห้าหรือเซฟวินแปดห้าเผด็จศึกอยู่ อ๋อที่โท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  โอ้ย เหมือนจะเป็นมองไม่เห็นตัวเล็กมากแต่ว่าก็ถ้าจ้องดีๆนี่ถ้ามันหลายดีมันเห็นครับผม ยิงยะยิงยะเลยนี่อู้ย ฉีดซ้ำเยอะๆเลยตรงนี้ นี่แหละครับผม ฉีดเข้าไป เซฟวินแปดห้า จะลอนสองลิตร ผสม หนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ อ๋อที่ตัว ประมาณ กี่นาทีมันจะตาย